สาม เวทนาที่เกิดจากดีเกิดจากเสมหะเกิดจากลมเกิดจากไข้สันนิบาตที่เกิดจากการเปลี่ยนฤดูกาลจากการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถไม่ได้ส่วนกันที่เกิดจากการภาคเพียรเกินกำลังเวทนาที่เกิดจากผลกรรมส่วนมากไม่เกิดแก่เธอเธอจึงมีส่วนเจ็บไข้น้อย สี่ เธอเป็นผู้ได้ฌานสี่อันมีในจิตยิ่งซึ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก ห้า เธอทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อจะกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงผู้ใดว่าเป็นสมณะผู้ละเอียดอ่อนในหมู่สมณะ บุคคลนั้นคือเรานั่นเอง